โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ARAYA เช่นเคยนะครับตอนนี้ก็เป็น part ที่2แล้วนะครับเรามาต่อเนื่องกันเลยว่ามันจะโอ้ยไม่ใช่ new game มันจะหลอนแค่ไหนนะฮะ continue กันเลย part ที่แล้วนะครับเราเป็นไม่ใช่ part ที่แล้วสิ ก็เราได้รับบทเป็นมาริสานะครับผมก็จะเป็นเพื่อนของ ARAYA นี่เองนะฮะ งะ ตกใจนึกว่าค้าง โอเคโอ้โหพื้นแตกขนาดนี้เลยเหรอ โอเคเราพ้นประตูมาตรงนี้นะครับจาก part ที่แล้วนะครับผม สำรวจชั้นนี้นะฮะอ๋อมี quest ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ก็มันมีอัปเดตเข้ามานะครับประมาณเมื่อวานนี้เองนะฮะ หลังจากที่เราลงคลิป1ไปนะครับ นั่นแน่มีของตกมา ก็จะมีอัปเดตเข้ามาก็น่าจะแก้ไขพวกแปลกๆนะครับ bug อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีอัปเดต quest ขึ้นมาข้างบนด้วยนะฮะ ให้มันดูง่ายขึ้น ล่ามือยิงแสกหน้าวิศวกรตายสยองคาแท็กซี่นะฮะ เอกสารฟรี ไม่มีแล้ว ก็จริงก็มุกผีเขาเหมือนมุกผีไทยๆนะมุกเดิมๆเนี่ยซึ่งเราก็คนไทยนะครับจะชินกับการดูหนังแล้วก็จะเจอประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะก็เลย ไม่ค่อยจะน่ากลัวเท่าไหร่นะครับก็ไม่ใช่ไม่ค่อยจะน่ากลัวสิมันก็เดาได้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า <coughs> ด้วยดนตรีและหลายๆอย่างนะครับก็บิ้วเราได้เช่นกันนะครับผม ถ้าเราใส่หูฟังดีๆที่แบบว่าเก็บเสียงมากๆนะฮะ แบบว่า เสียงจากภายนอกแทบไม่ค่อยได้ยินเลยนะฮะแล้วก็ เพลงมันแบบ บึ้มบั้มบึ้มบั้มอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราสยองได้เช่นเดียวกันนะฮะ <coughs> โอเคเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดไฟฉายนะโอเค เปิดไฟฉายแล้ว น่าจะมีทางให้เราเข้าแถวๆนี้แหละ อันแน่ เสียงมาจากห้องนี้เสียงอะไร มาดูซิ เขาก็ยังคงเบลอตัวละครนะครับในกระจกไม่เห็นตัวละครเรานะฮะ โอเค พบคนแปลกหน้าที่ใต้ตึกเก่ากำลังแลกเปลี่ยนซื้อขายอะไรสักอย่างกับไอ้จิต รายงานหัวหน้าเรียบร้อยแล้วไอ้จิตที่ว่าก็คงจะเป็น ต้องมีตัวละครอื่นแน่นอนนะครับนอกเหนือจากเรานะฮะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เราเจอหนังสืออีกแล้ว เอกสารชี้แจงการปิดโรงพยาบาลที่เก่ามากจนมองเนื้อหาไม่ชัดเจนนะครับ เก่ามากเหรอ แสดงว่าโรงพยาบาลแห่งนี้น่า จะปิดมานานแล้วนะครับแต่ดูจากสภาพมันก็ยังไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่เนี่ย ล็อก สำรวจชั้นนี้ตอนนี้สำรวจไปแล้ว2ห้องเนี่ยเดี๋ยว น่าจะไปทางนู้นหรือเปล่าอ๋อมีทาง ผมเดาตัวนี้น่าจะล็อกนะครับ เสียงอะไรอ่ะ
Marissa.
เนยสด อ๋อมาริสา มาริสาซาซา <laughs> ฟังเป็นเนยสดเลยนะครับ มาซาซา หนังสือพิมพ์อีกแล้ว ญาติ โวยผู้ป่วยหายหลังย้ายจากโรงพยาบาลปิดหา หลังจากทำการปิดตัวโรงพยาบาลนภาวันได้ทำการย้ายผู้ป่วยที่รักษาตัวเองตัวอยู่กับโรงพยาบาลข้างเคียงญาติผู้ป่วยรายหนึ่งไปเยี่ยมกลับไม่พบในรายชื่อของผู้ป่วยที่ย้ายมา วิงวอนสื่อและหน่วยงานให้ช่วยติดตามหาผู้ป่วยที่หายไป นี่เป็นเรื่องเป็นราว ล็อกอีกแล้ว เอาดึงนี่หว่าโธ่เราก็ดันแทบตายอันแน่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 ARAYA ไอ้ ARAYA ARAYA ยืนรอเราเลยเหรอ ได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปหานะ ARAYA นะ เรียกเรามาริสา เอ้ยเดี๋ยวไว้ข้างทางก่อน
Aria, why do you keep running away?
เดี๋ยว เวรกรรม ลืมตั้ง ARAYA why you keep running away แล้วทำไม มีเป็นภาษาไทยแล้วทำไมภาษาอังกฤษมางง ARAYA ทำไมเธอถึงหนีไปรู้สึกว่าแบบ ฝรั่งนี่ยังฟังดูแบบว่า ยังมี accent ที่ดีอ่ะทำไมคนไทยถึงพากย์ได้แย่อย่างนี้นะครับ ARAYA เธอจะไปไหนอ่ะ แหม
เกลียด เกลียดเกลียด
เกลียดเกลียด
ทุกๆคนบนโลกนี้
ที่ทุกคน
โลกนี้คงไม่มีใครมาเข้าใจเราจริงๆแล้วล่ะ หน้าพ่อหน้าแม่ยังไม่เคยเห็นเลย สายตาที่มองมาที่เรา มันมีแต่ความสงสัย ระแวง และหลอกลวง ขอให้มันทุกคนตายๆไปซะ เราอยากจะหนีไปไหนก็ได้ ไปให้ไกล ไม่อยากเจอใครอีกแล้ว เกลียด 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 มาแลกกับฉันไหม มาแลกที่อยู่กันเถอะ ARAYA
ไอ้เหี้ย โอ้โหเด็กมีปัญหานะครับ ลงชื่อ ARAYA ด้วยหมายความว่า ARAYA พยายามจะ แลกที่อยู่ กับมาริสานะครับก็คือกับเรานั่นเองหมายความว่าเราจะต้องเป็นตัวตายตัวแทนของ ARAYA หรือเปล่านะฮะ โง่ ตัวตายตัวแทนก็มานะฮะ อ้าวไอ้ห่าแล้วล็อกทำไมเนี่ย กูรู้เลยว่าฉากแบบนี้ หลังจากเราวิ่งกลับไปมันจะต้องเจออะไรบางอย่างนะฮะ เงอะงะเงอะงะเงอะงะ แอ แห่ แห่ แห่แน่แน่ ไอ เอะ เอะ เสียงประตูเปิด มาริสาสู้ๆมาริสาสู้ๆ มาริสาสู้ๆ เพลงเริ่มบิวแล้วนะฮะท่านผู้ชม อ้าวเกม save แล้วแสดงว่าต้องเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะครับ จะบอกว่าสนุกแน่นอนมีสิทธิ์ตายอย่างแน่นอน ประตูปิดแล้ว แล้วใครมาจุดเทียนในบนคอมวะนะ What the เมียฝรั่งรับ สินไส้ จัดฉากฆ่าฮะรับสินไส้คืออะไรวะอดีตผัว รับสินสอดเหรอรับสินไส้จัดฉากฆ่าอดีตผัวไม่จัดวิวา รับสินไส้ ก็คือ เหมือนกับสินสอดหรือเปล่า <laughs> แตกต่างจากสินสอดนะครับเป็นสินไส้แทนนะครับคือ เสียบทะลุไส้ไหลหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงใครหัวเราะวะ เสียงผู้ชายนะ
ต้องจัดการ ให้จบ ให้จบก่อนพิธีเริ่มขังวิญญาณ ฆ่า ฆ่า ฆ่าให้หมด
นี่เป็นนายบุญของเรานะครับไม่ใช่นายบุญดิ นี่เป็นไอ้โรคจิตนะครับ เฮีย เหยียดเข น่าจะเป็นไอ้จิต ที่พวกยามพูดกันนะฮะ
เฮ้ยมึง
เฮีย อ้าวเฮียแล้ว เฮ้ยมึง กูอยู่ก็ควายสิครับ
มึงหนีกูไม่พ้นหรอก
เฮียโอ้ยขนลุก โอ้ยเช็ดแค่อารมณ์ใกล้เคียงกับเอาลัสเลยนะครับคือไม่ใช่ผีนะเป็นคนโรคจิตเหมือนเอาลัสเลยโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ โอ้ขนลุกเลยเพลงแม่งบิ้วจน ขนคอขึ้นเลยฮะเอ้ยเฮีย โอ้ ตกใจ โอ้ my god โอ้โห จัดว่าเด็ดนะครับบิ้วเราจนแบบว่า มายังไงวะ บิ้วเราจนแบบเราขนหัวลุกแล้วมันก็โผล่มาแบบในฉากที่แบบว่า พอดีพอดีเลยเนี่ย ตามไปดูแล้วกัน ไม่มีอะไรนี่หว่า ทางตันแล้วเข้ามาได้ยังไงมันต้องเป็นผีอย่างแน่นอน โอเค มึงหนีกูไม่พ้นหรอกไอเวน แม่งถือมีดมาซะยาวเฟื้อยใครจะไปสู้กับมึงบ้าหรือเปล่า ผีช่องลิฟต์หรือเปล่าวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้ my god ตายแน่กู เฮ้ยผ่านแล้วดีกว่า โอ้ โอ้ยขนลุกอ้าวยาแม่งตื่นแล้ว อย่าบอกนะว่ายามถ่ายรูปคู่กับ ARAYA เป็นปริศนาอีกแล้ว โอเคนะครับผู้ชม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอเวลาทำเตรียมตัวเตรียมใจในการแบบหายขนลุกก่อนนะครับ ขนแขนยัง stand up อยู่เลยเนี่ยก็ถือว่าทำให้น่ากลัวใช้ได้เลยนะครับ ตกใจมากเลย เสียงเพลงบิวมากนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ บทคลิปวันนี้ก็อาจจะไม่ยาวมากนะฮะ ก็ลืมติดตามชมแล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ